มลรัตน์นะคะ สวัสดีคุณทีมงานจอบนะคะ จากพี่พรพี่มนนะคะจ้าพี่ใสๆนะคะ จากน้องวาวานะคะกำลังใจ มาให้นะคะ น้องวาวา สวัสดีครับ คุณยาใจนะคะ จากไหนหัว พี่ใสๆน้องแบงค์สวัสดีครับนะคะ สวัสดีแม่อ้อยค่ะ จากพี่พรพี่มนนะคะ พี่พรพี่มนสวัสดีครับนะคะ จากพี่ยาใจสวัสดีครับ พี่พรจากน้องจอบนะคะ พี่จอดไม่เม้นสงสารน้องอ่านไม่ทัน <laughs> ไว้คอมเมนต์ก่อนลงก็แล้วกันได้เลยนะพี่ดา จอดไว้เลยนะคะพี่ดา ถ้าอ่านไว้ใจขาดแน่ๆนะคะพี่ดา นานๆทีขึ้นไลฟ์นะคะ สวัสดีครับพี่ยาใจจากน้องจอบน้องแบงค์สวัสดีครับนะคะ จากพี่ยาใจนะคะ สวัสดีครับพี่ดาจากในหัวนะคะ พี่ยาใจสวัสดีค่ะจากน้องวาวานะคะ สวัสดีน้องแบงค์นะคะ จากพี่สาวกมลรัตน์พี่พรพี่มนสวัสดีน้องน้องแบงค์สวัสดีครับนะคะ พี่ดาสวัสดีครับ จากพี่ยาใจนะคะกำลังใจจากน้องวาวานะคะ สวัสดีพี่ลำพึงนะคะ จากพี่พรพี่มนนะคะ มา <coughs> ว่าแมนเคยกิน <laughs> โอ้ยบ่บ่แม่นเคยกินนะจากกินบ่อยอยู่แถวบ้าน แซ่บดีเด้อล่ะ คือแกงคล้ายๆแกงเล้านั่นแหละ แต่มันสิออกเปรี้ยวๆแน่ สวัสดีค่ะพี่ยาใจนะคะ พี ที เค นะคะ ขอบคุณนะคะ พี ที เค ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ น้องกมลรัตน์สวัสดีครับนะคะ จากพี่ยาใจนะคะ แกงยอดอ้อยใส่หม้อเมนตีด้วย <laughs> แมนพี่ดาใส่หม้อแล้วก็ ตักใส่ถ้วยเลยเนาะพี่ดา สวัสดีคุณทองมานะคะ จากพี่พรพี่มนนะคะกำลังใจจากน้องวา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 สวัสดีครับนะคะ จากพี่ยาใจพี่เจ้าลุยนะคะ น้องแบงค์สวัสดีครับนะคะ <coughs> พี่ทีเคนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ทีเคนี่ใช่ตัวแทนของ ของของแวนด้าหรือเปล่าเนาะ ดาชาโตะสวัสดีครับผมนะคะ จากทวดสวัยนะคะ พี่ด้านะคะ <laughs> ใส่หม้อแล้วก็ใส่เครื่องปรุงมันสุกแล้วก็ตักใส่ถ้วยมากินมาในหัว น้องบิ๊กน้องบิ๊กสวัสดีครับนะคะ จากพี่ยาใจสวัสดีค่ะ น้องผัดไทยนะคะ จากพี่พรพี่มนนะคะ พี่กมลรัตน์สวัสดี ครับจากน้องแบงค์คุณหวานจ๋าโนโนโนบอองข่อยทักเจ้าแล้วแมนแมนพี่ใสใสทักแล้วนะคะ <coughs> เจ้าบ้านอ่านช้าต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆทุกท่าน กำลังใจจากพี่พรพี่มนพี่ พี่ลูกนอนขอบคุณนะคะ มนตรีสวัสดีครับ จากพี่ยาใจสวัสดีครับพี่วิคนสวยนะคะสี่สิบห้าขอบคุณนะคะเลิฟสี่สิบห้านะคะ น้องทีมงานจอบนะคะ พี่มนสวัสดีค่ะจากพี่ลูกหนอนพี่สวัยนะคะ จากน้องวาวาสวัสดีพี่ใสๆจากพี่ลูกหนอนนะคะ พี่วาวาน้องแบงค์สวัสดีครับฝากสวัสดีพี่แพ้ใจนางด้วยนะครับ จากน้องแพ้ใจอ๋อจากน้องแบงค์นะคะ สวัสดีพี่ผู้กองยาใจจากพี่สาวกมลรัตน์นะคะแมนตีใสๆ <laughs> จากพี่หวานตุ๊กกี้สวัสดีนะคะนะคะ จากพี่ยาใจนะคะ สวัสดีน้องใสๆนะคะ จากพี่พรพี่มนต์เดี๋ยวพี่ไว้เดี๋ยวปูเดี๋ยว <laughs> อ่านในครบหมดนี่แหละกำลังใจนะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอสติกเกอร์ขอจะขออ่านเป็นกำลังใจนะคะ ลูกนอนสวัสดีครับ จากพี่ยาใจน้องแบงค์สวัสดีค่ะ จากพี่ใสๆสวัสดีครับ คุณหวานนะคะ จากพี่บิ๊กหวานหวานไม่ขมสวัสดีครับ จากพี่ยาใจนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะน้องวาวาคุณใสๆสวัสดีค่ะ จากพี่สาวกมลรัตน์ใสๆสวัสดีครับ จากพี่ยาใจนะคะ คุณบิ๊กจากพี่หวานนะคะ คุณมนตรีสวัสดีค่ะ จากพี่ใสๆนะคะกำลังใจจากพี่น้ำอ้อยพี่สาวกมลรัตน์ขอบคุณนะคะรวมๆมาเลย คุณยาใจจากพี่หวานน้องก็ดีจ้านะคะ จากพี่ยาใจนะคะพี่ทีเคนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีผู้กองยาใจจากพี่พรพี่มนนะคะกำลังใจจากพี่น้ำอ้อยน้องจอบขอบคุณนะครับ สวัสดี <coughs> พี่หวานสวัสดีนะคะ จากน้องวาวานะคะ สาวอ้อยดีจ้าจากพี่ยาใจนะคะกำลังใจจากน้องจอบนะคะ สวัสดีครับพี่น้ำอ้อยจากพี่บิ๊กคุณหวานสวัสดีค่ะจากพี่สาวกมลรัตน์ผู้กองยาใจสวัสดีค่ะนะคะ จากพี่ทานะคะ คุณยาใจสวัสดีค่ะนะคะ จากพี่ใสๆนะคะ พี่น้ำอ้อยสวัสดีค่ะจากน้องวาวา สวัสดีค่ะลูกนอนนะคะ จากพี่พรพี่มนนะคะ พี่ยาใจก็หัวเราะหน้าเขียวมาเลยนะคะ พี่ๆทุกท่านท่านใดมีธุระหรือว่าไปให้กำลังใจเพื่อนๆก็ไปได้นะคะ ไม่ต้องอยู่จนลงไลฟ์ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มาให้กำลังใจก็ดีแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องบิ๊ก <coughs> พี่บิ๊กน้องแบงค์สวัสดีครับนะคะ สวัสดีทีมงานจอบนะคะ จากพี่บิ๊กกำลังใจจากพี่พรพี่มนนะคะ